สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เรามาดูในคลิป random นะคะ ถ้าใครตรงก็หยุดนิ้วแล้วฟังแม่หมอต่อได้เลย ถ้าใครไม่ตรงนะคะ รอเลื่อนดูคลิปอื่นหัวข้ออื่นแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ เชื่อมั่นในไพ่อุปกรณ์ทุกใบที่เรากำลังจะดูกันตั้งแต่นี้นะคะ การดูดวงทุกศาสตร์ทุกสำนักนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของลูกดวงด้วยนะคะ พลังงานอาจจะตรงแล้วไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะคะ เขาเนี่ยอยากกลับมาหาคุณไหมคะ คนนี้อาจจะเป็นสามีและภรรยาเก่า คนรักคนคุยเก่าก็ได้นะคะ เขายังแอบนึกถึงคิดถึง แล้วยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ไหมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแม่หมอเปิดให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรามาพูดกันนะคะ คนคนนี้อาจจะมีพลังงานโดยรวม3ใบอันนี้แม่หมอจะบอกว่าเป็นธาตุลม กุมมิถุนตุลหรือเปล่าคะเนี่ย คนที่คุณคิดถึงหรือจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ คือความสัมพันธ์โดยรวมของคุณคนนี้ คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจทะเลาะมีประเด็นมีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันไปก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่เคยมีปัญหาเป็นรักแดนไกลรักห่างไกลกันที่อาจจะบล็อกเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วก็ได้นะคะ เอาในตอนนี้เขาก็ยังนึกถึงและคิดถึงคุณอยู่ เขาอาจจะไปไกล จนคุณเองก็อาจจะลืมเขาแล้วก็ได้นะ แต่พลังงานโดยรวมอะค่ะ คนคนนี้ยังแอบเก็บคุณไว้ในใจอยู่เลยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าต้องเลิกต้องลาหย่าร้างกันไปคนคนนี้หรือเป็นตัวคุณเองอะคุณเป็นคนเข้มแข็งนะเก็บอารมณ์เก็บอาการคุณเสียใจแค่ไหนคุณก็ไม่พูดคุณก็แบบถ้าเกิดว่าใครมาถามอะค่ะคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ฉันเก่งจะตายฉันสตรองจะตายฉันไม่ต้องการใครเธออย่ามาโนอะไรทำนองนี้นะคะ ดาบอีกแล้วเห็นไหมอ่ะดาบอีกแล้วนะคะ อาจจะมีพลังงานของธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ คนคนนี้กับคุณนี่ไงอย่างที่บอกเคยมีประเด็นรักสามเศร้าหย่าร้างมีปัญหา เขาคนนี้ ก็ยังยืนยันและย้ำคำเดิมว่ายังลืมคุณไม่ได้หรือคุณนะคะก็ยังวนลูปอยู่ในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเขานะคะทำให้เขาอาจจะแบบทำให้คุณเองอะคิดว่าเขาอะลืมคุณไปแล้วอะมันไม่มี ต้องมีประเด็นมีอะไรต้องมาคุยกันแล้วแต่คนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่เขาอาจจะหลอกตัวเองอยู่ก็ได้ว่าเขาลืมคุณไปแล้วเขาเองก็เก่งคุณเองก็สตรองคุณต่างคนต่างมีอีโก้ทั้งคู่เลยต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ง้อกันอะไรทำนองนี้นะคะคุณอาจจะอยู่ไกลกันจนมันทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันดูยากนิดนึงที่จะต้องมาเจอมาคุยมาง้อกันอะไรแบบนี้ที่จะต้องมาง้องแงงกันน่ะคุณเลยรู้สึกว่าโตๆกันแล้วอะคำเดียวไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยนึกออกปะอะไรทำนองนั้นแม่หมอก็ยกตัวอย่างนะคะบาบราบาบรานะคะอ่ะโอเค เขา ต่อให้เขากับคุณ นะคะแม่หมอพูดเลยจะอยู่ไกลกันจะทำเป็นเหมือนลืมกันไปแล้วคนคนนี้ยังไม่ลืมนะคะลึกๆแล้วในใจของเขายังมีคุณอยู่มากๆด้วยเขายังรู้สึกดียังรู้สึก แอบเอาคุณไปฝันแอบเอาคุณไปนึกถึงคิดถึงหรือจินตนาการว่าถ้าเรายังไม่เลิกกันถ้าเรายังอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณกับเขาจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะมีลูกกับเขาคุณจะจดทะเบียนกับเขาคุณจะแต่งงานกับเขาคุณจะสร้างบ้านซื้อรถกับเขาไหมอะไรแบบนี้ค่ะเขาเองจินตนาการถึงคุณในรูปแบบนี้อยู่ในตอนนี้นะคะ เขาอยากที่จะกลับมาคุยนะ แต่แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาได้แค่คิดหรือได้แค่เอาไปเผลอหรือบางคนเนี่ยเอาไปฝันถึงคุณมันเหมือนแบบมันจะลืมได้มันก็ไม่ลืมมันก็กลับมาอยู่ในความฝันของเขาหรือความฝันของคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวดูต่อเนาะโอ้ยเขาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสค่ะ มากๆเลยมากๆค่ะย้ำเลยเขาจะทำยังไงคุณต่อเขาอยากขอโทษขอโอกาสนะคะคือเขามองดูแล้วอะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณเลิกกันไปเขาไปคบใครอีกคนนึงเนี่ยเพราะมันมี3ดาบถูกไหมนะคะถ้าเราไปย้อนดูไพ่กันเนาะก็เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ work เขารู้สึกว่าคนคนนี้มีพลังงานทำให้เขารู้สึกติดลบทันทีนะคะติดลบเลยไม่ใช่แค่ด้านลบแต่ติดลบนะคะ เขาอาจจะโดนหักหลังจากคนคนนั้นก็ได้เคยทำให้คุณเสียใจเขาก็เหมือนไปรับเวรรับกรรมกับคนคนนั้นอยู่นะคะทำให้ในตอนนี้เขาอยากขอโทษขอโอกาสให้คุณให้อภัยเขา มากๆพอเขารู้สึกว่าคุณคู่ควรกับเขาค่ะจะพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกแล้วพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนึกออกปะ6เหรียญ The Sun นะคะแล้วก็10เหรียญมันขึ้นมาเหรียญเหรียญเหรียญแบบนี้จากที่ตอนแรกเป็นดาบอะต่างคนต่างอีโก้ลืมแล้วบล็อกแล้วเลิกแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่นี่ก็รักเก่านะคะที่เขาเองอะอยากวนลูปกลับมาอยู่กับคุณกลับมาเริ่มต้นใหม่ปิดหน้ากลับมาขอโทษขอโอกาสนะคะ อีกครั้งกับคุณมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อเลยว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อคะคนคนนี้นะคะ แปรปรวนมากความคิดเขาหรือความคิดคุณแม่หมอไม่แน่ใจ เอ๊ะใครคะใครแปรปรวนคะในตอนนี้นะคะแม่หมอก็แปรปรวนไปด้วยเลยนะคะอารมณ์สวิงนะคะต่างคนต่างสวิง ต่างคนต่างอีโก้ต่างคนต่างรู้สึกว่าฉันก็เก่งเธอก็เก่งต่างคนต่างลิ้นกับฟัน ไม่ยอมกัน หนูกับนางพญาหรือว่าช้างกับม้าอะไรที่มันแบบคือต่างคนต่างก็เก่งอ่ะคุณนึกออกป่ะต่างคนต่างไม่ง้ออ่ะอะไรเงี้ยมีดีทั้งคู่อะค่ะแล้วจบสุดท้ายไงถ้าคุณไม่ง้อกันอะเครียดไงคุณก็มานั่งเศร้าเขาก็นั่งเศร้ารู้สึกถึงพลังงานที่แบบ ต่างคนต่างอยู่ได้ต่างคนต่างมีดีแต่สุดท้ายแล้วลึกๆในใจอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณค่ะ เขาก็ยังแอบคิดถึงอยู่นะคะถึงมีเข้ามาให้เขาเลือกหลายๆคนหลายๆความสัมพันธ์จะวัน night stand หรือรักจริงๆหวังแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ รักจริงๆหวังแต่ง <laughs> อะไรเนี่ย นั่นแหละคือเขาก็รู้สึกว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ทั้งที่ มันอาจจะจบกันไปนานแล้วบางคนอาจจะเป็นปีแล้วก็ได้นะคะอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเมื่อเนี่ยแสดงว่าพลังงานกองเนี้ยแรนดอมเนี้ยไม่ใช่ของคุณนะคะโดยรวมแม่หมอคิดว่ามันน่าจะนานแล้วนะคะเรื่องราวของคุณกับเขานะ มันเลยทำให้เขาอะค่ะหรือคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วคิดว่า กลับมาไม่ได้อีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะ อารมณ์นั้นเลยเขาเองอะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบหรือมีความละเอียดอ่อนมากๆคือแบบ คิดเยอะคิดวนกลับไปกลับมาเรื่องคุณกับเขาแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะมีปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะต้องแก้ยังไงคือเขาอาจจะคิดด้านลบไว้ก่อนเลยเพื่อที่เขาแบบกันที่มันจะเกิดปัญหาจริงๆขึ้นอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเกิดประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะคนเก่าคุณคนเก่าเขา มาสร้างปัญหาให้อีกแล้วเขาจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาทางบ้านเขาและบ้านคุณด้วยอาจจะไม่สมควรให้มารักกันแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูต่อ สรุปความสัมพันธ์โดยรวมของคุณกับเขานับแต่นี้จะเกิดอะไรขึ้นคะโอ้ยเขายังรักคุณอยู่เลย เครียดมากค่ะคนคนนี้นอนไม่หลับเลยนะ คนคนนี้อยากกลับค่ะอยากเข้ามา take action ทำอะไรก็ได้ทำให้คุณให้โอกาสให้อภัยเขานะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาทำให้ดีที่สุดเพราะในใจลึกๆแล้วคนคนนี้ยังรักคุณอยู่ค่ะไพ่สรุปก็ชี้ชัดอีกแล้วนะคะเขาพอเหมือนกับ บางคนอะทำตัวเองให้ยุ่งเลยไม่ต้องนึกถึงคุณทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้ได้รู้สึกถึงพลังงานถึงคุณคิดถึงคุณอะไรแบบนี้สุดท้ายแล้วอะพอจะนอนอะล้มหัวไปปุ๊บ เด้งตัวกลับขึ้นมาสะดุ้งตื่นฝันเห็นคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเจออีกแม้กระทั่งในฝันแม้กระทั่งตอนนอนนะคะเขาจะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณกลับเข้ามา ขอโอกาสคุณ แน่นอน กองนี้เอาเป็นว่าเขายังตัดคุณไม่ได้ ลืมคุณไม่ลงนะคะ ยังแบบ คือมันเป็นพลังงานที่ยังนึกถึง แล้วก็เอาไปเครียดอะมันไม่ได้แค่นึกถึงนะ คนคนนี้ ก็แอบนอยเรื่องราวของคุณกับเขาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็รู้แหละว่าเขาทำผิดกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณที่ดูแรนดอมคลิปนี้ต่างคนต่างยอมลดทิฐิลดลาวาสอแม่หมอว่าคุณก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ลึกๆแล้ว คุณเองก็ยังไม่ลืมเขา และเขาเองก็ยังไม่ลืมคุณแม้ถึงกระทั่งในเวลาตอนนอนเลยอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดูต่อนะคะ ถ้าเขาบอกอะไรคุณได้นะคะ ในตอนนี้คนคนนี้อยากจะบอกผ่านข้อความอะไร ข้อความอันนี้เป็นของคุณหรือเปล่า แรนดอมอันนี้เป็นของคุณใช่ไหม เดี๋ยวเรามา confirm ด้วยการ์ดข้อความกันเลยนะคะ แม่หมออ่ะมีอีกสำรับที่แบบมันใหญ่อ่ะ แต่ว่าแม่หมอคิดว่ามือไม่พอละค่ะ ที่จะสลับแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ยังกระเด็นเลย <laughs> แบบว่าเป็นคนที่ไม่เก่งสลับไพ่เลยนะคะทุกคนsorry นะคะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย เขาอยากคุยกับคุณมากๆนะ ในตอนนี้นะคะ อยากสืบ อยากสอบว่าคุณทำอะไรอยู่ไหน นี่ไงอยากคุยด้วยมากๆ อึดอัดใจค่ะ กลัวคุณไม่คุยด้วย เขายังรักคุณอยู่ เขายังแอบสืบ แอบมองการกระทำคุณอยู่เลยนะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณ อาจจะไม่เจอกันนานแล้ว เป็นปีแล้วก็ได้อะค่ะ แต่คุณอาจจะคิดว่าเขาอะลืมคุณไปแล้ว จบกันไปแล้ว แต่คนคนนี้ยังนึกถึงและคิดถึงแล้วยังอยากคุยด้วย อยากโทรหามากๆ สืบเสาะแล้วก็อยากขอโอกาสแล้วขอโทษนะคะ เขารู้ว่าเนี่ยก็ย้ำข้อความยังย้ำเลยว่าเขาเคยทำคุณเสียใจอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบกันไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ